เสียดาย อืมโอ้น้ำขึ้นมาครับน้ำขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ตุบ ตุบ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาล่อปลาไหลตอนกลางคืนครับตอนกลางคืนปลาไหลจะออกมาอยู่ปากรูเพื่อรอเหยื่อครับ เราแค่เอาเบ็ดหมุนหมุนหมุนเข้าไปมันก็กินแล้วครับถ้ามีตัวนะครับถ้าไม่มีตัวหมุนให้ตายมันก็ไม่กินเดี๋ยวไปลุ้นกับลุงเนตรนะครับ ว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าล่อปลาไหลคืนนี้แต่ก่อนจะไปล่อปลาไหล <laughs> แงนครับแงน ยอมใจก่อน เนี่ยครับชีวิตคนชนบทคนบ้านนอกเราก็แบบเนี้ย เย็นมา ไม่รู้จะไปไหนพอมีเวลาออกหากินครับ วันนี้มีของแก้มสองอย่างครับ <laughs> เนื้อปิ้ง กับมะขามเปียก ลองเนื้อปิ้งก่อนครับ ลุงนี้ไม่สนับสนุนนะครับเรื่องผู้แงนใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินนะครับ เบาได้เบา บึก เนื้อปิ้งครับ อืม อร่อย ไม้ห้าบาทเอง ลุงเนตรซื้อมาสองไม้ลุงเนตรมีตังค์สิบบาท <laughs> ซื้อเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเมียบ่นครับ สิบบาทก็ ล้างคอได้ละ เพราะอย่างน้อยลุงเนตรก็มีมะขามเปียกสำรองไว้ ลุงเนตรก็หาอยู่หากินแบบนี้ครับตอนเย็นว่างๆก็ออกหาล่อปลาไหลทอดแหปักเบ็ด แต่คืนนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหลถ้าได้ตัวก็ถือว่าหมานนะครับถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าลุงเนตรหากินกับธรรมชาติ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ครับแต่ก่อนจะไปขอย้อมใจก่อนครับเพราะว่าล่อปลาไหลกลางคืน บรรยากาศมันวังเวงครับ เอาละครับ ลุงเนตรลืมอย่างหนึ่ง เดี๋ยวที่จะทาง โอ้ยสุมาเตอะ ลุงเนตรลืม เอา กินกำลุนก็เป็นอย่างก้าลุงเนตรถือโบกใหญ่ๆเลย จะโลโอเลยเดี๋ยวที่จะทางแงนด้วยกันครับ เอาสุมาเตอะเอา แงนด้วยกันนี่วันนี้กับแก้มอย่างดีเลย จีนปิ้งเมื่อกี้ลุงเนตรลืมอ้าวเจ้าที่ กินด้วยกันละวันนี้มาหาล่อปลาไหลขอให้ได้เยอะๆ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจ้าที่คงไม่ว่าครับเพราะว่าลุงเนตรลืมเมื่อกี้นี้ แต่ก็ให้แล้วครับกินด้วยกันเนี่ยไม่เป็นไรหรอก มาเดี๋ยวลุงเนตรขออีกโบก ลุงเนตรจะไปล่อปลาไหลแล้วครับ โบกใหญ่ๆหน่อย ถ้าหลายโบกจะล่อปลาไหลไม่ไหว กลัวหัวทิ่มครับ <laughs> มาครับ บึกเดี๋ยวไปล่อปลาไหลด้วยกัน โอ้ไว้นี่ก่อน ลุงเน่ใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ กับเบ็ดทำเอง นะครับ จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า หารูก่อนครับ อืมนี่รูนะครับ เนี่ยรูปลาไหลนะครับ แต่จะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูครับ เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ เหยื่อไส้เดือนเนี่ยมันเกาะง่าย หาก็ง่าย ปลาไหลก็กินดี เบ็ดลูกนี่มีสองหลังเองนะครับ สนิมขึ้นเต็มเลย แต่ก็คมเหมือนเดิม เอารูนี้ ลองดูครับ ลองดูนะครับ รูสวยเลย น้ำมันแห้งครับ ได้สักตัวสองตัวก็ดีใจแล้วครับ อุ้ยกินครับกินกิน ดูมันดึงดูมันดึงโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เกือบสุดสายแล้วครับ โอ้ยจะสุดสายแล้วมันดึงครับ ถ้ากลืนเสร็จแน่ ถ้าไม่กลืนก็ หลุด <laughs> ลุงเนตรยอกไปสองโบกครับ โอ้ยของมันแรง มึนเลยครับ เต็มแหลกมาหรือเปล่า ยุงก็เยอะครับ รอบอะไรกลางคืนเนี่ย เนี่ยครับมันกินง่ายแบบเนี้ยรอบอะไรตอนกลางคืน ไม่เหมือนกลางวันครับ แย่ลงไปเดี๋ยวเดียวกินเลยครับ อืมติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้ มันไม่กลืนครับ รูนี้ก็ใช่นะครับ กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง ได้สักตัวสองตัวลุงเนตรก็พอใจแล้วนะครับ หาสะสมไว้เรื่อยๆ ไว้วันละตัวสองตัว เดี๋ยวมันก็พอกินเองครับ ไม่ต้องได้เยอะแยะมากมายก็ได้ เพราะว่าหากินแบบเนี้ย ได้ตัวก็ถือว่าหมานแล้วครับ รูแรกกินไม่ติด อืมรูนี้ไม่กิน โอ้รูนี้สวยแล้วครับ เนี่ยรูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับดูครับลื่นเลย มันแทงออกข้างล่างเนี่ยนี่รูบนมัน แกะรูบนนั่นเลยครับข้างล่างน้ำมันแห้งครับ กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาหน่อยนะ ไม่กินครับ ลูกปลาไหลเยอะเลย นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ครับ อย่ารู้นี่ดูก่อน มีหอยปิดปากด้วยอุ้ยกินแล้วครับโอ้ มันเป็นแบบนี้นี่เองปลาไหลตอนกลางคืน แค่แย่ก็กินเลยครับดึงละดึงละ โอ้ยแค่แย่ลงไปนิดเดียวเองครับ มันรออยู่ปากรูโอ้ดูมันดึงครับดูมันดึง โอ้สะดุ้งหมดเลยครับ ติดไหมโอ้โอ้ยดูน้ำครับ ลุงเนตรเป็นเหยื่อใหม่นะครับลองดูครับ อุ้ย กินครับกิน อุ้ย ดึงแรงเลยตุ๊บเลยครับ เอาละเอาละ ตอนกลางคืนมันกินง่ายแบบนี้นี่เอง แต้มแรกอย่าให้พลาดนะครับลุ้นลุ้นลุ้น ดึงละดึงละ ลุ้นแต้มแรก เอาละ เออหลุดครับหลุด โอ้ เจ็บปากแล้วไม่เอาแล้วมั้งสงสัยผู้แงนสองแก้วเนี่ย เป็นเหตุครับมาครับมาอยู่ครับมาอยู่ครับน้ำขึ้นมา โอ้น้ำขึ้นมาแล้วโอ้กินครับกินกินกิน โอ้กินอยู่ครับ เอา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  ตัวไม่ใหญ่มากแบบเนี้ย ตัวใหญ่น่ากลืนนะครับ อืม สงสัยจะตัวเล็กครับแบบนี้เล่นเบ็ดแบบนี้ วันนี้ลุงเนี่ยใช้เบ็ดขอใหญ่ด้วยครับตัวเล็กไม่ค่อยติด ลองดูใหม่มาหรือเปล่า มาอีกหรือเปล่าโอ้มาครับมามามาหรือเปล่า โอ้ถอยไปแล้ว แย่ตามไปเลยมันถอยก็แย่ตาม ไม่เอาละมั้ง อุ้ยกินอยู่ครับกินโอ้ จะเอายังไงปลาไหลตัวนี้ ดูมันดึงดูมันดึง โอ้รูถึงกันหลายรูเลย อืมคายอีกแล้ว เอาละกับนี้เสร็จนะครับ โดนละ เนี่ยหัวอยู่ปากรูครับ อย่าหลุดนะ หลุดนี่ไม่หลุดนะครับถ้ากลืนลงได้กลัวมันขาดโอ้ทีนี้กลืนอยู่ไม่ได้ครับ เสร็จละโอ้โหแต้มแรกมาแล้วครับกว่าจะได้โอ้โห พอได้ตำน้ำพริกละ อย่านะอย่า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  โอ้โห กลืนแบบนี้เสร็จครับ อยู่ไม่ได้ <laughs> แต้มแรกพอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ มานครับมาน เป็นไงครับ เสียดาย อืมโอ้น้ำขึ้นมาครับน้ำขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ตุบ ตุบ น้ำขึ้นมาครับตุบ โอ้ยน้ำเต็มรูอีกแล้วครับ กินหรือเปล่า เอาไม่น่า โอ้น้ำยุบไปละยุบไปละยุบไปละ น้ำยุบไปอีกแล้วครับ จะเอายังไงปลาไหลตัวนี้ดูอีกทีนะ แต่ตัวนี้น้ำขึ้นมาเต็มรูอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้มันยุบลงไปยุบยุบครับยุบครับยุบอีกแล้วนี่มีตัวล้านเปอร์เซ็นต์ครับแต่จะกินหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้ยุบลงไปอีกแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละ น่า ลองดูลองดู ลุ้นครับลุ้น ปล่อยมันปล่อยมันเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยล่อใหม่ ดูรูนี้นะครับกินหรือเปล่า กินครับกินกินโอ้ ดึงลงไปแล้วครับ ดูกันแบบนี้เลยจ้าจ้าครับ ลุ้นแต้มที่สอง เงียบเลย โอ้คายครับ รูมันถึงกันหมดนะครับโอ้กินแล้วครับกินแล้ว โอ้ กินรูนี้นี่เอง อืม กินแล้วนะครับเนี่ย เงียบจัง เอา แต้มที่สองครับ อืม อุ้ยดึงแรงเลยครับ โอ้ลึกลึก อยู่หรือเปล่า ลูกนี่กลัวมันไม่กลืน โอ้โหรูลึกเลย โอ้ ติดครับติดกันคอเลย เอาขึ้นบน มาแล้วครับแต้มที่สองได้ละ โอ้ย ไม่ได้กลืนเบ็ดติดก้านคอครับ ยังดีครับที่ติดขึ้นมา ติดก้านคอเลยโอ้โห เบ็ดนิ่มหงานมาก ไม่กลืนก็ติด <laughs> นี่ครับ ตัวสวยเลยพอได้ตำน้ำพริกแล้วครับสองแต้มละ แบตโทรศัพท์ลูกนี้ก็จะหมดอะครับ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง จะได้ล่ออีกกี่ตัวไม่รู้ โอ้ลูกนี้เจอปลาไหลตวงครับมันอยู่นอกเนี่ยครับ เอาขี้หญ้าครับ โอ้รูมันอยู่นี่ มันออกนอกรูครับจับครับจับ เนี่ยครับ ทำได้หรือเปล่า ลุ้นแต้มที่สามมันครับ แบตโทรศัพท์ก็จะหมด เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ครับจับได้ครับได้เดี๋ยวอย่าขวกัดมือโอ้ ได้ครับได้ เอาละครับสามแต้มแล้วครับ <laughs> รูเยอะเลยครับ นี่ก็ใช่ครับ กินหรือเปล่า เอาไหม อุ้ยกินครับกินกินกิน รู้แต้มที่สี่ครับ <laughs> มันอยู่ตื้นเลยครับกลางคืนเนี่ย คืนหรือเปล่าคืนหรือเปล่าลุ้นครับ แต่กินละ ดึงละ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  ดึงละ ดึงไปละ เนี่ยครับเนี่ยครับ ดูสายมันดึงนะครับ ลอกกลางคืนมันกินง่ายแบบนี้นี่เองเพราะว่าปลาไหลมันอยู่ปากรูครับ โอ้ เรียบร้อยขึ้นมาบนนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้หลุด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  นี่ได้อยู่ครับโอ้ <laughs> แต้มที่สี่ครับ มานั่นมา นี่ครับ เอา แต้มที่สี่ครับ พอได้ตำน้ำพริก นี่ก็ใช่ครับรูปลาไหลครับเนี่ยครับ เดี๋ยวดูบนก่อน โอ้มีตัวเนี่ยครับแบบนี้ครับ น้ำขึ้นน้ำลงเลยครับ โอ้ ดูอยู่รูนี้ อยู่รูไหนเนี่ย อุ้ยโอ้อยู่รูนู้นครับ ดูมันกินดูมันกิน เอาละเอาละ โอ้ยกินง่ายมากครับตอนกลางคืนนะครับ มันอยู่ปากรูเลยโอ้ยดึงแรงเลยตัวนี้ คืนหรือเปล่าเอาเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ เดี๋ยว รู้แต้มนี้เสร็จก็จะกลับบ้านแล้วครับ แบตโทรศัพท์ลุงเนตรหมดละ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ ใครครับ ครับ แบตโทรศัพท์ลุงเนตรหมดเปิดแฟลชไม่ได้เลย มืดตื้อ คืนนี้ก็ พอได้ตำน้ำพริกครับ อ่ะมาสรุปผลงานกัน ว่าได้กี่ตัว ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่ครับ กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่ตัวครับ หลุดไปหลายตัวเลย ปลามันกินแล้วมันไม่กลืนเบ็ดครับ ปลาไหลมันมีลูก ลุงเนตรเห็นลูกมันอยู่ครับเป็นบางรู ลูกมันตัวเล็กนิดเดียว บางตัวกินแล้วคายเบ็ดตลอดเลยเพราะว่ามันกลัวกัดใส่ลูกมันครับ ช่วงที่แล้วก็ปลาไหล วางไข่ก็ไม่ค่อยกินเบ็ด ช่วงนี้ก็ ปลาไหลมีลูกครับ แต่ก็ยังดีที่ได้ตัวครับเพราะได้ตำน้ำพริกสี่ตัวครับ เดี๋ยว หยอกผูกแงสักหน่อย สักบึกสองบึกก็เข้าบ้านแล้วครับ ดึกแล้วนะเนี่ย กับแก้มก็ไม่มีละ บัดตื่นครับมีบัดตื่น บัดตื่นหรือว่ากระท้อนครับ เอานะ ล้างคอโอ้แต่สุกๆอยู่บนนู่นครับเหลืองๆ โอ้ลูกนี้สุกครับลูกนี้เหลืองเอาลูกนี้ เจ้ามันอยู่ไหนมูขอลูกนึงเด้อเอาแก้มพุงแงน นี่ครับ กระท้อนครับกระท้อน ขอเจ้าของมาละลูกหนึ่ง คืนนี้ลุงเนตรก็พามาหาล่อปลาไหล ก็พอได้ตัวพอได้ตำน้ำพริกเลยครับได้สี่ตัว ล่อได้สามตัวหลุดไปก็มีครับแล้วก็จับได้ตัวหนึ่ง ปลาไหลมันกินเบ็ดแล้วมันไม่ค่อยกลืนครับลุงเนตรรู้ละสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าปลาไหลช่วงเนี้ยมีลูกครับลุงเนตรเห็นลูกมันวิ่งออกจากรูหลายตัวเลย ปลาไหลมันเลยไม่ค่อยกลืนเบ็ดมันกินอยู่ครับเบ็ดเนี่ยกินแล้วมันลากลากลากไปแล้วมันก็ปล่อย ลุงเนตรเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยจากประสบการณ์นะครับ ช่วงที่แล้วที่ลุงเนตรไม่มาล่อปลาไหลก็เพราะว่า ปลาไหลมันไข่ครับช่วงนี้ออกลูกแล้วครับ ก็คงอีกสักช่วงนะครับที่ปลาไหลจะกินดีแต่ก็ยังดีครับที่ได้ตัวที่ได้พอตำน้ำพริก เดี๋ยวลุงเนตรหยอกสักสองโบกลุงเนตรจะกลับบ้านแล้วนะครับ ดึกละ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ครับเนี่ยเมียจะด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้กลับบ้านดึกเลย แงนครับแงน บึก โอ้ย ต้นครับต้น บะตื่นครับบะตื่นรั่วกระท้อน เข้ากันได้ดีครับ เบิ่งขณะ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ยได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโคกใหญ่อีกแล้วครับ ลาบปากครับลาบปาก ส่งทางครับส่งทางดึกละ เข้าบ้านเดี๋ยวเมียด่า ด่าแน่ๆ โอ้โหเกือบหมดนะเนี่ย <laughs> ลุงเนตรไม่สนับสนุนนะครับ พวกแหนเนี่ย ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน เบาได้เบาครับ ส่งทางครับกลับบ้านบึก แก้มกระท้อน